EP 5 มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้บทสนทนาทั่วไป ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ง่ายๆ สนุกและใช้ได้จริง พร้อมแล้วไปฝึกพูดด้วยกันเลยค่ะ ฉันทำอาหารเย็น Ich koche das Abendessen. Ich koche das Abendessen. พูดตาม Ich koche das Abendessen. ฉันทำอาหารเย็น ฉันกำลังเล่าเรื่อง Ich erzähle eine Geschichte. Ich erzähle eine Geschichte. พูดตาม Ich erzähle eine Geschichte. ฉันกำลังเล่าเรื่อง อพาร์ตเมนต์นี้กว้างขวางกว่าของเรา Diese Wohnung ist geräumiger als unsere. Diese Wohnung ist geräumiger als unsere. พูดตาม Diese Wohnung ist geräumiger als unsere. อพาร์ตเมนต์นี้กว้างขวางกว่าของเรา ฉันได้รับหนังสือ Ich hole das Buch. Ich hole das Buch. พูดตาม Ich hole das Buch. ฉันได้รับหนังสือ มันอบอุ่น Es ist warm. Es ist warm. พูดตาม Es ist warm. มันอบอุ่น สุนัขตัวนี้เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด Dieser Hund ist der treueste Freund. Dieser Hund ist der treueste Freund. พูดตาม Dieser Hund ist der treueste Freund. สุนัขตัวนี้เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ฉันทำความสะอาดห้องครัว Ich putze die Küche. Ich putze die Küche. พูดตาม Ich putze die Küche. ฉันทำความสะอาดห้องครัว ท้องฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตก Der Himmel ist bedeckt, aber es regnet nicht. Der Himmel ist bedeckt, aber es regnet nicht. พูดตาม Der Himmel ist bedeckt, aber es regnet nicht. ท้องฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตก ฉันเปิดประตู Ich öffne die Tür. Ich öffne die Tür. พูดตาม Ich öffne die Tür. ฉันเปิดประตู ฉันได้รับน้ำดื่ม Ich hole Wasser. Ich hole Wasser. พูดตาม Ich hole Wasser. ฉันได้รับน้ำดื่ม เก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ฝึกบทสนทนาทั่วไปกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับคำใหม่ๆไปใช้จริงนะคะ เจอกันใหม่ใน EP ถัดไป อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆ แล้วเจอกันค่ะ Tschüss und bis zum nächsten Mal. บ๊ายบาย.